จะมาขอบคุณครู อ๋อไม่ไม่อะไรค่ะ ครูเอครูเอเก็บเอ่อกำไรแขนข้อมือได้เมื่อวานก็เลยแบบว่าตั้งใจว่าคือตั้งใจอยู่แล้วว่าถ้าเกิดใครเก็บได้ก็จะให้ของขวัญให้รางวัลนี้
แฮกลังอะแฮก
ตายแล้ว อย่างนี้ต้องมีกล้วยกล้วยโอ้ย
กินแล้วนะกินกล้วย
กล้วยกล้วยกล้วย
ทีหลังอะเธอต้องมีกล้วย
เอา อันนี้
ไม่ใช่หมายถึงว่ามีกล้วยปลอมกันมาไว้บนบนตรงที่เธอแต่งหน้าเพราะว่าทำอะไรจะได้กล้วยกล้วย
อ๋อ
นี่คือเคสของแม่โดมเขาเหมือนกันจริงๆแล้วเคสของเธอทุกคนก็เป็นอย่างนี้นะ
จริงเหรอแม่
แม่
จริงเหรอ
กล้วยไง
ทำอะไรจะได้ง่ายๆกล้วยกล้วยเหมือนฉันอะกล้วยกล้วยแล้วฉันก็เจอ
กล้วยไง
แล้วก็เลยแบบประมาณว่าแล้วแล้วพอ
นางก็อำนะแม่ก็ไม่รู้นะเห็นนางโพสต์ว่าเสียดายโยนทิ้งอ่ะเพิ่งมารู้ที่ว่านางเก็บได้
ไม่คือไม่หลายๆคนอะถามครูหลายๆคนทักมาบอกว่า หลายๆคนทักมาบอกว่าเราจัดฉากหรือเปล่าเพื่อจะทำคลิปหรือเปล่า
ไม่นะ
เออเราก็เลยบอกว่าโอ๊ยไม่นี่มันเสียอีหลี
อันนี้กูบอกกูบอกจากตรงนี้เลยว่าไม่ ไม่จริง
หายจริงๆมันหลุด
หายจริงเก็บจริงๆเมื่อกี้หน้าเอาแม่ปิยพรมายืนยันอันนั้นเราอยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมด
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วก็จะบอกว่า รู้คนที่รู้คนแรกคือหัวหน้าโจหัวหน้าโจนอนอยู่บนรถช่วงประมาณทุ่มหนึ่งตัดสินใจบอกตอนแรกกันนี่นี่กะว่าจะเซอร์ไพรส์แอนคนเดียว กะว่าเออเอาคลิปแล้วก็เซอร์ไพรส์แอนคนเดียวแต่ว่าคิดในใจว่ามันไม่สนุก อันนี้มันเป็นของชิ้นใหญ่เนาะเอาความจริงมันเป็นของชิ้นใหญ่
เหมือนที่เหมือนที่เรา
ก็เลย
จัดฉากหลอก
อัมบอสโจ
อัมบอสโจตอนนั้นไงอืมเลิศ
นี่เป็นคนอัมบอสโจได้สำเร็จไม่มีใครอัมบอสโจได้
บอกว่า คืนนี้จะกลับบ้านไงเป็นขบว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 นเลย
ก็เลย ไอ้ทองที่เจอก็คือหนูเป็นคนเจอนี่แหละเอื้อย
ไม่เจอแล้ว
เจอหนูนี่เป็นคนเจอหนูแบบ
คือไม่คือครูเอเป็นคนเก็บได้นี่
นี่ไง
นี่ไง
ครูเอเป็นคนเก็บได้แล้วก็คือ แม่มันหลุดเอง มันหลุด
แต่แต่ต้องระวังหน่อยนะลูก
มันเป็นแบบเนี้ยแม่แม่เห็นไหม นี่นี่มันเป็นแบบนี้
มันเป็นมันเป็นตัวขอใช่ไหมอุ้ยหลุดง่ายจะตายนะ
นี่ มันเป็นอย่างเงี้ยมันไม่มีที่เกาะ
แล้วมันมันก็ไม่เหมือนทองมันก็ไม่เหมือนทองเพราะมันเป็นสองสี
คือตอนที่หนูซื้อมาทีแรกตอนหนูใส่อ่ะมันไม่ได้หลวมอะไรขนาดนี้แต่แต่มันเหมือนกับว่าเราเราเราเออ
ไปเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นเอ่อ
เรา พอเราใส่ไปสักพักหนึ่งมันมันหลุดหายไปเองเขาก็เลยคิดว่าเออเขาเขาเก็บไปดีกว่าเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนแบบอันที่มันปลอดภัย
เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
แล้วเชื่อไหมว่าตอนที่เจอปุ๊บนะตอนที่เจอนะตอนตอนที่เจอรู้ไหม
ปลอดภัยเลย
มีเจ้าอยู่ด้วยมีไอ้สุกัญญา
อยู่ตรงไหน
ตรงนั้นมาถ่ายรูปอยู่กับเจ้าแล้วค่อยก็อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นพอดี ก็เลยหยิบมาปุ๊บ
ก็น้องนั่นแหละบอกว่าเอ้า อุ้ยใช่อันนั้นหรือเปล่าพี่แอนเพราะว่าครูเอเก็บได้อยู่นะคะลองลองดูว่ามันใช่หรือเปล่า
แล้วเจ้าไปน้องก็บอกว่าเอ้ย เราก็ดูมันเป็นขี้ฝุ่นเนาะ เป็นขี้ฝุ่นขี้ฝุ่นเหรอเฮ้ยของปลอมหรือเปล่าวะไอ้แห้งเราเรียกมันไอ้แห้งเนาะไส้แห้งเนาะแห้ง ใครเออเออของปลอมน่าจะเป็นของปลอมมาดูแล้วเพราะว่ามันเป็นทั้งขี้ฝุ่นทั้ง
ดีนะไม่โยนทิ้งเนาะ
แล้วมันก็เหมือน
ใช่ไหม
ถ้าครูเอโยนทิ้งก็คือมัน
เรา
จบเลยอ่ะ
ไม่ใช่ไหมเรามาวิเคราะห์แล้วว่านางโพสต์ว่าโยนทิ้งไหมก็เลยว่าคนเราเนี่ย
อืม
คนเราเนี่ยคือยังไงก็ต้องเก็บไว้ก่อนไง อะไรยังไง
เก็บไว้ก่อน
ปลอมหรือจริงต้องเก็บก่อน
ขึ้นรถขึ้นรถขึ้นรถไปกับปิยพรก็เลยดูมันมีตาอยู่พอเช็ดเช็ดปุ๊บมันมีตามันมีตัวเลขมีอะไรอยู่
มันมีตัวเลข
มันมีประทับ
ปิยพรก็เลย
ทอง
ตาใช่ใช่มันจะมีประทับตาร้าน
บอกว่าเธออย่าพึ่ง อย่าพึ่งทิ้งเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอก่อนเพราะว่ามันมีตัวเลขทีนี้ถ้าเกิดปิยพรพูดว่าของปลอมอีกคนหนึ่งก็คือ
โอ้ยเอาไปเปลี่ยนได้ลูกมาไหนได้อันตรายขนาด
ดึกแน่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ที่นี่คือในความที่แอนอยากใส่อยากใส่ขึ้นเวทีแต่ว่าแอนบ่อยากให้มันคือทองบ่อยากให้ว่าเขาใส่ทอง
เออใช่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 เอออันนี้
เออแอนก็เลยซื้อแบบนี้มา
อืม
ที่นี่เฮาก็เฮาก็บ่รู้ว่าข้อดีข้อเสียมันคือหยังอะเนาะแม่บัดนี้คือแอนอะทำใจแล้วก่อนก่อนสินอนคือหาหาบ่เห็นแล้วเอ้าหาไม่เจอไปหาในรถหาไม่เจอแล้วมันของนำชุดนำหยังหรือเปล่าวะอดเอาเออโอเคตื่นแต่เช้าตื่นแต่เช้ามาทักบอกจวงทักบอกพี่แอมไปหาไปหาที่ร้านก็คือเขากวาดหมดแล้วแม่ร้านตรงนั้นเขากวาดทำความสะอาดหมดแล้วเราก็ไม่เจอ
ดีนะที่ยังเจอน่ะ ดีที่ยังเจอเอาไปเปลี่ยนเป็นสร้อยเป็นอะไร
ไปหามดไอเด็กซุนนั่นที่เจอด้วยกันก็ไปหา
แล้วครูเอเห็นมันวางอยู่ยังไง
มันก็อยู่ที่พื้นเลยเป็นแบบ
ไม่ มันอยู่ตอนที่เราเราชุลมุนกันอยู่เรา
ก็คือเจอเอาง่ายๆคือคือเจอ
ดีเนาะ ดีดีที่คนอื่นไม่เจอ
เราก็เลยแบบว่าคิดในใจว่าเดี๋ยวรอให้คนในวงโพสต์ก่อนเพราะเราก็ไม่เห็นใครใส่ถ้าคนในวงโพสต์เอาไปคืนแล้วก็รอดูว่าหนุ่มโจจะโพสต์ไหมเพราะว่าแฟนคลับถ้าเกิดหายจะแจ้งมาทางหนุ่มโจเนาะถ้าแจ้งปุ๊บเราโอเคเราคืนให้เหมือนเดิมเราก็คืนให้ของ
แต่แต่หนูอะโพสต์สายอยู่เหมือนกันคือคือหนูตื่นขึ้นมาแล้วหนูจะค่อยโพสต์ว่า
อันนี้หลับอยู่ไม่รู้เรื่อง
คือหนูทำใจแล้วแม่แม่ว่ามันเสียแล้วแบบเนี้ยเออว่าว่าเห็นแล้วอะหนูก็ทำใจแล้วว่าเออเสียเสียเราจะความสะเพร่าเจ้าของบ่น่าใส่เลยจังซี้นะ
เออไม่เห็นแล้วเนาะ
มันมัน
นั่นล่ะแล้วบัดนี้
ของมันสูงง่ายจะตาย
ก็บ่ได้คิดว่าสิได้คืนเลยทักลองทักไปหาครูเบิ่งเพราะว่าน้องบอกน้องบอก
ใหญ่
ว่าว่าเจอว่าคล้ายๆกันเออกลมๆหรือเปล่า
ครูเอเก็บได้เออ ก็เลยว่า ครูมันมีค่ามากไหมครูก็มันทองหนึ่งบาทเอ้าเหรอครูก็คิดว่ามันไม่ใช่ของปลอม
แต่แน่น
เอ้ยของแท้ครูก็เลยเอาทิ้งเออมันไม่ผิดหรอกครูหนูเข้าใจอยู่
แล้วเรา แล้ว พอรู้ พอเรารู้เป็นของแอนอรดีใช่ไหมเราก็อยู่ในห้องน้ำตอนพิมพ์กับนางเราอยู่ในห้องน้ำ
ไม่หนูโทรหาก็ไม่รับ
นางโทรมา ตัดสายทิ้ง
เออ
เพราะเราเข้าห้องน้ำอยู่เราก็ตัดแกล้งตัดสายทิ้งเลยทั้งที่เราก็คุยได้แหละแต่ว่าตัดสายทิ้งไปเลยแล้วอ๋อของอรดีใช่ไหมได้เดี๋ยวเจอกันหน่อยก็แกล้งบอกนางว่ากูทิ้งไปแล้วนู่นนี่นั่นทิ้งไปแล้วทำไงได้เขาขอโทษอะไรเงี้ยแกล้งแกล้งนาง
แขนสูงจะบอกให้
ก็เลยไปแกล้งโพสแกล้งโพสตัวเองก่อนแกล้งโพสว่า
อ๋อ
ตื่นมาเออสู่ได้เจ้าของเด้อขอโทษด้วยเป็นของแอนอรดีก็โพสไป
ขอโทษ
ก็โยนทิ้งไปแล้วเนาะ
แกล้งนางไงว่าเราโยนทิ้งไปแล้วจริงๆเพื่อจะมาวันนี้แหละจะมาเอามาให้นางตอนตอนแรกก็จะมาให้คนเดียวก็เลยตัดใจว่าถ้าจะแกล้งอรดีเนี่ยต้องแบบว่าหนุ่มโจช่วยด้วยเพราะเราเคยแกล้งหนุ่มโจไปแล้วว่าเราแกล้งกลับบ้านว่าจะไม่มาสาวน้อยอีกแล้วอันนี้ก็เคยบอกไปปลุกหนุ่มโจเลยคนที่สองหนุ่มโจก็เสด็จขึ้นมาเลยนอนอยู่เสด็จขึ้นมาเลยนะก็คือดีใจด้วยไงจริงเหรอครูว่าอยู่กับครูจริงเหรอ
ดีใจดีใจด้วยแม่ก็ดีใจด้วยที่มันได้คืนมา
ก็เลยพอทีนี้ผู้ใหญ่บ้านก็โดนหนูแกล้งอีกคนหนึ่ง
ไม่รู้ <laughs> มาถ่ายคลิปเหมือนกันเพราะว่าตอนนั้นกำลังสัมภาษณ์อยู่ว่าแอนรู้สึกยังไงทำไมมัน
ผู้ ผู้ใหญ่บ้านก็
ยังมาบอกคือกันค่ะ
ก่อนหน้านั้นผู้ใหญ่บ้าน
คนกับมาถ่ายคลิป
ขึ้นไปถ่ายคลิปหนูตอนบล็อกเวทีคุยเราจะทำไงกับแอนเราจะไปสัมภาษณ์แอนดีไหมว่านู่นนี่นั่นหนูก็เลยแกล้งแกล้งกลับผู้ใหญ่บ้านไปว่า
ก็นี่ไงก็คุยกันมาตามไอ้นี่เห็นครูเอเห็นครูเอโพสใช่ไหม
นางโทรมาหา
ทีนี้ผู้ใหญ่บ้านก็คุยเรื่องทองแอนก็เลยว่า
โทรมาหาโทรมาหาครู
จริง ๆแล้วคือจิตสำนึกมนุษย์เนี่ย เก็บได้แบบไหนก็ตามเป็นจะเป็นของปลอมหรือของจริงก็ตาม ไม่น่าจะโยนทิ้งเนี่ยโทษครูเอเลยนะโทษครูเอหนักๆเลย
เออ
ไม่ถ้าโยนอันนี้คือความจริงนะถ้าเกิดโยนก็ต้องโทษเต็มๆเนาะใช่
ไม่ไม่เห็นโพสต์แล้วบอกว่าโยนทิ้งแล้วขอโทษแอนไงเลยว่าจริงๆแล้วคือ
ตอนนี้ผู้ใหญ่บ้านก็กังวลก็โทรมาหาครูนะผู้ใหญ่บ้านก็โทรมาครูหลังจะคุยกับแอนเสร็จ
ต้องเก็บไว้ อืม
ตอนนี้ครูก็เลยแกล้งอำผู้ใหญ่บ้านอีกว่าเดี๋ยวเราหาทองปลอมมาไปคืนแอนเนาะผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็หัวเราะนี่หรือไม่ก็เราก็เรียกอะไรหรือเอาแดนเซอร์ร้อยยี่สิบคนไปเต้นหน้าเต้นแอนเนาะเพื่อปลอบขวัญอะไรเงี้ย อำผู้ใหญ่บ้านไปอีกพอนี้พอมาถ่ายคลิปจริงๆทองอยู่กับหนูผู้ใหญ่บ้านก็ถ่ายคลิปผู้ใหญ่บ้านก็ตกใจอ้าวสรุปอยู่กับครูเอจริงๆโดนทั้งแอนโดนทั้งผู้ใหญ่บ้าน
เออ หนูก็เอาหนูก็ คือหนูหนูอะทำใจแล้วหนูก็อธิบายต่อคลิปแหมต่อคลิปว่าเออหนูทำใจแล้วว่ามัน มันเสียราคาเพราะว่าหนูหนูว่ามันสิเป็นเรื่องของเคราะห์ของมันอาจจะฟาดเคราะห์ไปก็ได้อาจจะเป็นหยัง
ไม่เคยมีแม่เก้ยใส่ทองเหมือนกันมาเต้นมาโชว์แขกแต่ว่ามันหลุดแล้วเรา
แม่นแล้วแล้วคือปกติของ
ไม่เอื้อย
เรา
หนูหายาก
ถ้า
ความรู้สึกเราไวไง
มาก
แล้วแล้วแล้วเจ้าดู มันโดนทั้งฝุ่นทั้ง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 ขี้ดินเมื่อคืนนี้มันแล้วมันแบบ
มันบ่คือทอง
มันไม่คือทองแล้วมันไม่มีตะขอไงมันไม่เหมือนแบบ
มันขี้ฝุ่น
เออ
ทั่วไปไง
ขี้ฝุ่นให้หน้าแหม
แม่นค่ะแม่นมันบ่คือทอง
มันเป็นเหมือนของเด็กน้อยถ้าเป็น มันเหมือนกำไรที่เพลงแขกเจ้าจำได้บอกที่ข่อยซื้อมาให้เจ้าเออ
เออเออเออกำไรแขกก็ใส่
ถ้าคนไม่ได้คิดอะไรก็คือ
มันคือจั่งกำไลอั่นนำงานงิ้วแหม
เออก็คือแบบโยนทิ้งเลยแต่นี่เราเอ๊ะเก็บไว้ก่อนแล้วคุยกับปิยพรว่าเราเจอแบบนี้ปิยพรก็เลยไปดูปิยพรบอกว่าอ้วนมันมันมันมีตาด้วยนะ เธอเก็บไว้ก่อนหรือการไว้ตอนเช้าแล้วก็ดูว่าเป็นอะไรยังไงค่อยดู วันทีนี้ถ้าเกิดว่าปิยพรบอกว่าโอ๊ยของปลอมแน่นอนดึกเลยเปิดกระจกรถดึกจริงๆอันนี้พูดเรื่องจริง
ไอ้ ไอ้ไอ้โจว่าโทษฮอดไปหาเจ้าของร้านเขาเจ้า
โทรใช่ใช่โทรไปหาเขาโทรไปเลย ถามหมด
ถ้าเราจับได้เราก็ว่ามันเป็นของเด็กเล่นนะนี่
แต่ถ้า
ใช่มันเหมือน
อืม
แต่ถ้าเราใส่เราใส่หลายอันสวยๆ
ของเด็ก
จริง
เนี่ยแบบเนี้ยกำไรแบบเนี้ยใส่ใส่ใส่
แม่น
มัน
ยังสี่อัน
อืม
มันเป็นทรง
อันนี้คือกล้วยทำอะไรจะได้กล้วย
อันนี้คือกล้วย
สี่อัน
ต่อไปนะ
อันนี้กำไรก็คือกำไรอยู่บนกล้วย
ดูว่ามัน
<laughs>
นะคะ
มัน
จะเรียกกล้วยหรือกำไรคะ
กำไรมันทำไหนอะลูกมันก็ปลอดภัย
หนูหนูแบบแบบเนี้ยหนูว่ามันก่อก่อชุดมันบ่แต่อันเนี้ยคือแบบ
ใช่ต้องเอาแบบนี้ต้องเอาแบบนี้ก็ยัง
คือคืออัน
แต่ว่ามันจะก่อ
ดี
เนี้ยมัน
ชุดเนี่ยตรงนี้
มันไม่ก่อไงเนี่ยของแม่มันเป็นตะขออันนี้น่ะ
ก็นี่ไงก็ว่ามันเหมือนของปลอมเหมือนกันมันไม่มีลวดลายอะไรเนี่ยก็เลยแบบซื้อแบบ
แล้วก็ไม่มีตะขอเป็นบอ มีตะขอบอ
ฮะ มีนี่ไง
นี่
อ๋อแต่ว่ามันอันใหญ่มันก่อชุดมันบ่เป็น
อ๋ออยู่นี่ อันใหญ่
อันนี้คือมันไม่ไม่ต้องห่วงว่าจะหายไง
หยัง
เนี่ยมันมันใหญ่
ใช่ เอาไปเปลี่ยนเป็นอย่างนี้ก็ได้ลูกใหญ่ๆแล้วก็ใส่สร้อยก็ได้
แล้วเราก็ดีใจนะ
เนี่ยแต่แบบนี้อันตรายมาก
แล้วเราก็ดันดีใจว่า
ใช่อย่างนี้อย่างนี้อันตราย
มันมาเป็นของคนของเราคนในวงเราแล้วเราเป็นคนเก็บได้อันนี้คือเราก็ดีใจ
โชคดีมากเนาะ
ใช่
ก็ใช่ไงโชคดีก็คือว่า
หนูก็เลยว่าหนู
โชคดีมาก
คือหนูเห็นที่แรกดูก็โอ๊ยเป็นหยัง
แล้วเชื่อไหมว่าเราก็ไม่เคยเห็นนางใส่แล้วเราก็ไม่รู้จริงๆก็เป็นของนางไงเราก็
เป็นอิหยังน้อหนูว่า
นางใส่ก็ดีใจที่แบบว่าเออเป็นของนางนางพอนางเห็นนางโพสต์ปุ๊บนางทักมาหาปุ๊บเรากดเข้าไปดูในเฟซนางเลยอ๋อเป็นของนางโอเค
แล้ว แล้วคือคนถามเยอะมากค่ะเพราะว่าหนูโพสต์ไปแล้วก็มีวันนี้ไลฟ์สดด้วยเมื่อวาน
ขนาดไลฟ์สดเห็นไหมยังมีคุยเรื่องทอง
ก็ไลฟ์สดหนูก็ยังแบบว่า
มีแต่ทอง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 
เฮ้ยหนูศูนย์เด้หนู
จนนี่แบบว่าเข้าไปดูปุ๊บ
คือโทษเจ้าของแหม
เข้าไปดูปุ๊บขอโทษนะครูขอโทษนะแล้วออกมาก่อนเลยเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยว
แต่คิดอยู่ด้วยว่าเอ๊ะ
อยากจะบอกอยู่แต่ว่ารอก่อนไงรอเวลาบอก
ไหนวะ เพราะว่าไม่ค่อยเห็นใส่แอนไม่ได้ใส่
เพราะว่าไม่ค่อยได้ใส่ใช่ใช่ไม่ค่อยเห็นใส่อะไรเลย
ไอ้โจเพราะว่าวันนี้ครูเอไปไปเต้นบ่อยบ่อยตัว
แล้วนึกไม่ออกว่าเป็นทองแบบ
อันนี้ก็หนูก็นอนอยู่บนรถแล้วก็มาปลุกเอ้าอะไร
สามรอบเดินวนรถสามรอบ
ไม่แป๊บนึงแป๊บนึงพี่โจพี่โจรอเดี๋ยวว่าจะถามข่าวก็เป็นห่วงแอนนั่นแหละว่าสันอ๋อโอเคโอเคค่ะมันก็ใกล้จะถึงเวลาแล้วเนาะก็เลยเดินลงไป
ได้เป็นบทเรียนนะลูก
เอาไปเอามาโอ้ยมาอ่ำหนูเนาะเงือดไหล
ก็เห็นโพสต์ก็คิดอยู่ได้ว่าเอ๊ะเป็นทองแบบไหนเนาะบาทหนึ่งก็เห็นใส่ทอง
ใช่
ก็นึกอยู่นึกแล้วนึกอีกนึกไม่ออกว่าเป็นลักษณะทองแบบไหน
พูดง่าย
หลุดง่าย
ง่ายคือ คือจังมัน
อ่ะต้องให้ต้องให้เจ้าของเปิดถ้าไม่รู้เปิดยังไง
คือคือจังมันถือกแบบถือกส้นนิดๆหน่อยๆอ่ะมันมันกลับไปหรอไหมคะ แม่นแบบเนี้ย
น่ะเห็นไหม
โอ๊ย ไปเปลี่ยนลูกไปเปลี่ยนเลย ไปเปลี่ยนเลย
ใส่แล้วมันออก
โอ้
ไปเปลี่ยนเลย
ไอไอเราที่เราชอบเพราะว่าเราคิดว่ามันไม่เหมือนทอง
อืม
อืม
เราเราคิดว่ามันใส่บนเวทีคนก็ไม่น่าจะรู้ว่าเราใส่ทองงี้นะแม่
นั่นแหละ
แล้วคนก็เข้าใจว่าเอ้ยเราโดนรูดหรือเปล่าอะไรเงี้ยอ๋อไม่ไม่หนูรู้อยู่แล้วว่ามัน
เอาง่าย หนึ่งเป็นความโชคดีที่เธอตอนที่เธอใส่ร้องเพลงอยู่เมื่อวานนี้
อยู่ในไลฟ์สด
มันไม่หลุดมันไม่หลุดในตอนนั้นมันไม่หลุดหน้าหน้าเวทีตอนนั้นถ้าหลุดหน้าหน้าเวทีตอนนั้นคือมอง
ใช่เวลาเขาจับเวลาเขาจับมือเราอย่างเงี้ย
แต่ไม่ค่อนกันดึงแขนอย่างเงี้ย
ทำไม
ไม่รู้เรื่องเลย
แล้วก็ไปกดตรงเนี้ยเนี่ยไปกดตรงที่ว่าเมื่อกี้ไงแล้วก็จะหลุดออกเลย
ระวัง ใช่
ไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ใช่ใช่
ดี
พอมือขึ้นคือแบบเขาเจ้ากับเมากันแล้วเนาะแบบเมาไปขึ้นเดือกจังซี่เนาะ
แมนแมนแมน ประดิษฐ์เขาก็ไม่รู้ด้วยว่ามือไผมือไผเนาะ
คือ
แล้วก็เป็นจังหวะดีที่
ใช่
อันตรายหลายอีหลีว่ะ
เราเจอคนของเราเจอเองแล้วเราก็เจอเองแล้วเป็นคนของเราเองก็คือแบบ ก็คือว่าโชคดีก็คือว่าโอเค
ถือว่าโชคดีลูก
ดีใจนี่นะนอนแบบว่า
ซื้อแบบ
นอนตัวหัวเราะหัวเราะจะนอนเราสงสารน้องสงสารน้อง
ซื้อ ซื้อแบบหุ่มแขนเลยลูกหุ่มแขนนี่ก็อะไรเงี้ยเออมันหลุดมันมันไม่หลุด
แม่นค่ะ เดี๋ยวยานว่าใส่ทองแล้วตีกันเลยว่าเอาบอพอ แต่นี่ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปเปลี่ยนค่ะ
ไปเปลี่ยนนะลูกไปเปลี่ยน
ไปเปลี่ยน
เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น เปลี่ยนเป็นอย่างอื่น
ถ้าถ้า
บางทีเราก็มีโอกาสจะได้ใส่เนาะ
ใช่ใช่
ถ้าถ้าไม่เปลี่ยนถ้าสมมติน้าไม่เปลี่ยนนะ ก็เก็บไว้ เก็บไว้แบบเป็นของที่ระลึกเราเป็นของอะไรเรา
อืม
ก็คือไม่เอามาใส่ก็คือเก็บไว้อะ
อ่า
แล้วถ้าเรามีอนาคตเราไปมีเงิน
เก็บใส่กล่องใส่อะไร
บางที
หน่อยเราก็ไป
ไว้อะ
มันหายแล้วไง
ซื้อใหม่เอา
เออ
กลัวหายอีกอ่ะ
ใช่ที่ซื้อไว้ย้อนว่าอั่นย้านคือย้านเงินเบิดจั่งซี้นะก็เลยซื้อเก็บไว้แหน่จั่งซี้แหมค่ะ
อ๋อ เอออ่าเข้าใจ
ก็จำเงินเก็บเขาเนาะ
ใช่ค่ะ
แม่น ก็เท่าเงินเก็บไปขายมันก็
แม่น
เท่ากับเงินเก็บเราเราซื้อไว้ราคาเท่าไหร่มันก็
ยังเป็นเงินอยู่ใช่
เมื่อเมื่อกี้มันเพิ่งลงเนาะมันเป็นสองหมื่นหกใช่ไหมคะแต่รายนี้ก็สองหมื่นเจ็ด
เหลือแค่
น่ะ เงินก็ต้อง สองหมื่น
ซื้อก็ซื้อเก็บไว้ต้องสองหมื่นเนาะจริง
กว่าจะรำได้สองหมื่น นะลูกเหี่ยแตกเหี่ยแตนแม่
นั่นแหละหนูก็เลยโอ๊ยขนคิงลุกเลยที่แรกตายแล้วลูกข้อมือเสีย
เออ
ตายแล้วตายแล้วแม่หนูพ่อหนูแบบทักมาเห็นบ่เห็นบ่ผู้ใดผู้ใดดึงบ่จั่งซั้นจั่งซี้
แค่เงินหายร้อยหนึ่งนี่ยังเดินหาว่อนเลย
คือหนูหนูก็คือของหนูหายยากแหมแม่บ่ค่อยหายบ่ค่อยเสีย
อืม
ก็เลยนี่นะคะก็จะมาฝากรางวัลให้กับ
ว้า ย
ครูเอก็อาจจะไม่เยอะอาจจะไม่ ไม่น้อย <laughs> อาจจะไม่เยอะนะคะแต่ว่าก็ถือว่าเป็นน้ำใจที่ครูเก็บไว้ให้นะคะขอบคุณมากๆ
ได้
ขอบคุณค่ะ
ดีที่เป็นครูเอเนาะถ้าเป็นคนอื่นนี่เราไม่ได้คืนเลย
ใช่ นี่แหละก็แล้วก็คุยกันอยู่แต่ยังบอกกันอยู่ว่าแบบ
ได้ทิปจากลูกสาว
ถ้าเหลือกันได้
สองพัน
สองพัน
แม่นค่ะ
พอดี
เราจะเอาไป
เลี้ยงอะไรป้าดาว
ยังดีที่ว่า
ฮะ
ฮะ
เพิ่นเพิ่น
เอ้า เกี่ยวกันด้วยเหรอเนี่ย
เพิ่นแบบว่า
เลี้ยงอะไรป้าดาวดิ
โอ้
เก็บไว้แล้วว่าเพิ่นมา
คือผู้ชายคืนนี้เจอกันบ้านดาว
เอาโชคโชคดีคือว่ายังมีคนเก็บได้ก็ดี
ผู้ชาย
สรุปได้เลี้ยงใช่
ค่ะ
ฮะ
ไหมผู้ชายใช่ไหมครูสรุป
ถ้าเกิดเรา
ผู้ชายเท่านั้น
ได้เลี้ยง
คนเรา
เราเราไม่มีสิทธิ์เลย
หมูกระทะผู้ชาย
ขึ้นห้องบริขึ้นได้
แม่นแม่
เราไม่ใช่ผู้ชาย
แล้วแล้วหนูก็หนูก็ทำใจแล้วหนู
น่าจะท้องได้
นี่
หนูเว้าเลยหนูบอกว่า
หมื่นหนึ่งใช่ไหมนับสิ
เดี๋ยว
แต่เดี๋ยว
นับดีๆหมื่นหนึ่งนะเนี่ย
หมื่นหนึ่ง
ถ้าเกิดผู้ใดเก็บได้ก็คือ
หมื่นหนึ่ง
เดี๋ยวเธอ
จ้าหนูว่า
เดี๋ยวเธอ
ให้หมื่นหนึ่งเลยเหรอ
มันมันจะบอกว่าเอ้ยมันเป็นความคิดของหนูคือคืออย่างนี้เนาะอันไหนที่เป็นของเราก็คือของเรา
ใช่
อันไหนไม่ใช่ของเราก็คือไม่ใช่ของเรา
ใช่
ต่อให้เราเอาไปมันก็เป็นของร้อนถูกไหมคะหนูพูดถูก
ใช่
ใช่ใช่ใช่
ไหม อันนี้ไม่ได้ยกความดีเข้าตัวแต่จะพูดว่าคืนคืนเขาเถอะแล้วอย่างเขาเป็นคนในวงเราเป็นน้องเราเป็น
ใช่
คนที่อยู่กับเราหมดเลย
ถ้าเขารู้ทีหลังเนาะมันจะไม่ดีเนาะใช่ใช่
มันไม่ดีมันไม่ดีและอย่างมันไม่ใช่สันดานของเราด้วยไม่ใช่นิสัยสันดานของเราด้วยแล้วบังเอิญพอได้คืนน้องพอได้อัดคลิปกับหนุ่มโจแล้วแล้วเสร็จนะประมาณสิบนาทีเดินออกเดินไปข้างหน้าเต็นท์หมอลำเนี่ยมี
มันเป็นปมในใจเราอยู่แล้ว
เอฟ ซี มาหามาหาปุกลุกมาหาปวงมาหาแก๊งตลกเขาให้ทิปคนละร้อยคนละร้อยแล้วมาเจอหนูให้หนูพันหนึ่ง
เอา
วันนี้นางได้สาม
วันนี้สรุปแล้วรวมได้สามพันบาท
นะ
เลิ
นะคะ
ศ
ก็เลยคิดในใจเราก็มานั่งคิดเราก็มานั่งคิดในเต็นท์ว่าอะไรที่เราที่เราให้กับคนที่จะบอกว่าไงอะแบบมันเป็นของของเขาเนาะเราคืนเข้าไปแล้วสิ่งดีๆจะตอบแทนกลับมา
ใช่
ใช่ใช่
หาเราเอง
ใจ
ใช่ใช่
จริงใช่จริง
เพราะฉะนั้น
ใช่
เอออันนี้ใช่จริง
เนาะมันมันไม่จำเป็นต้องเอาถ้าเกิดหนูเอาจริงไม่มีใครรู้
ใช่จริงๆใช่
ใช่แล้วมีคนมีคนมาเม้นต์นะว่าในในไลฟ์สดใช่ไหมครูเอครูเอเก็บแอบเก็บไว้หรือเปล่าเอาอ๋อไม่หรอกค่ะคือเราเราเราอยู่ด้วยกันเรารู้ว่าใครเป็นยังไงส่วนมากคนคือคือถ้าสมมติว่าครูเอเก็บไว้นะเก็บไว้เองอะคือสิแบบโอ๊ยคักอยู่เด้อจั่งซี้แหมคือเป็นฟีลนั้นบ่แต่ว่าเราเราสิคิดอยู่แล้วว่าเพิ่นบ่เอาดอกจั่งใดก็บ่เอาคันห่าเพิ่น
โอ้ สงสารเขา
ไม่ไม่ถ้าครูเอจะเก็บเองนะนางไม่โพสต์นางไม่พูดนางไม่อะไรเลยนะ
เห็น ใช่ไหมคะ
ใช่นางก็จะปิดเงียบเลยไง
จิตเงียบ
เงียบไปเลย
ไม่
ใช่จะโพสต์ทำไมถ้าจะเก็บเอง
แล้วแล้วแล้วแบบว่าคือคือเราก็บ่บ่บ่ดอกค่ะเพิ่นคือสิบ่เก็บดอก
แอน
เราเรา
เออ
ครู
ก็คิด
อันนี้คืออันนี้คือเจตนาเอ่อจะจะแกล้ง
จะบอกให้ ครูครูทำงานตรงครูทำงานตรงเนี้ยต้องซื่อสัตย์เป็นหลักหนึ่งเงินเจ้าภาพครูก็นับเงินจ่ายเด็กน้อยครูก็นับพี่พรแต่งตัวลงมาพี่เห็นไหมแต่ละปีเนาะ
อืม
ใช่ใช่ใช่
กำเงินพี่พรครูจะยิบก็ได้ร้อยสองร้อยสามร้อยอย่างปีนี้พรที่ครูก็ทำได้
มันไม่ทำไง มันไม่ทำมันไม่ทำ
ถ้าครูจะทำจริงๆครูทำนานแล้วเราเอาความซื่อสัตย์ไง
กุ้งกุ้ง
เราความซื่อสัตย์ซื่อตรงกับเขาพวกเนี้ยแล้วเราจะได้สิ่งดีๆอะไรของเราตอบมาแทนตอบแทนเอง
โอเค
จริงๆ
ขอบคุณนะคะเดี๋ยวจะต้องไปไอ้นี่ต่อขอบคุณนะคะครู
ดีใจที่เป็นของคนของเราแล้วก็เป็นเนาะของ
ดูแลดีๆ
ขอบคุณนะคะ
ลูกสาวเรา
นะ
ขอบคุณ
เอง
ถ้าไม่เปลี่ยนก็เก็บไว้ให้
ขอบคุณด้วยค่ะขอบคุณ
อันนี้
ดีๆ
ค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะอันนี้เดี๋ยว
ขอบคุณพี่น้องที่เป็นห่วงนะคะอันนี้ได้
เงินจำนวน
นับก่อนนับก่อนนับก่อน
ขึ้นแล้วได้ขึ้นแล้ว
เงินจำนวนนี้
นับก่อน นับก่อนสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หนึ่งหมื่น
จะเลี้ยงจะเลี้ยงหมูกระทะตอนเย็นเฉพาะผู้ชายเท่านั้น
ตาย
กระเทยเท่าอยู่บ้านกินปลาร้าบอง
ตายแล้วแม่
ตายแล้วกูไม่ได้กินหรอก
ตายแล้วแม่ไม่ได้กินหรอกหมูกระทะ
ฉันไม่ได้กินหรอกฉันกินปลาร้ากับข้าวเหนียว